โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเว็บเดิมนะครับ อยู่เว็บ ZEROTWO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ 66 นะครับ นี่นะ เซิร์ฟนี้นะ 66C นะครับ เวอร์ชัน1เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย สำหรับใครที่มีรหัสแล้วก็ไปเติมเงิน ใครยังไม่มีก็สมัครนะครับ สำหรับใครที่มีแล้วก็ไปเติมเงินนะ อ่ะ เติมเงินก็มี 2 อย่างนะครับ ทั้งบัตร TrueMoney แล้วก็ gift card นะครับ gift card TrueMoney Wallet นะจ๊ะ ต่อไปก็ไปที่เช่าโปรนะครับ หาเซิร์ฟ 66C นะ นี่นะ พอเจอเสร็จปุ๊บ เรากดเช่านะครับ 50 บาท 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 90 บาท 1 วัน พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม เช่าเสร็จไปที่ดาวน์โหลดครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ 66C นะ กดดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราแตกไฟล์เป็นแบบนี้เนาะ นี่นะ มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการรันเลยทำการรันโปรให้ทีนี้พอเราเข้า พอเราแตกไฟล์มาเสร็จนะ เราก็ติดตั้ง เอ้ยไม่ใช่เราก็รันโปรแกรมเลย ใส่รหัสให้เรียบร้อย อย่าลืมย้ายเลขเครื่องด้วยนะครับ อย่าลืมจัดการเลขเครื่องให้เรียบร้อยนะเนี่ยแล้วเราก็รอเนาะ รอไปเลยจนเนี่ยมันขึ้นแบบเนี้ย go to play game พอเสร็จแล้วก็กดเข้าเกมเลยนะครับ แต่ต่อไปก็ไปดูในเกมนะ โอเค let's go.